โรสวัสดีทุกคนเรานำมาเองวันนี้มาอยู่กับเกม Epic กับช่วง Abyss เทพซ่าซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับชั้นที่ 105 แล้วก็คือเรามาอยู่สู้กับ BBK มืดนั่นเองเราบอกเลยว่าชั้นนี้เป็นชั้นที่ถ้าเกิดเมื่อก่อนครับมีคนถามว่า Abyss ชั้นไหนยากบ้างเราบอกเลยว่า Abyss ยากที่สุด 3 อันดับ 105 1อยู่ในนั้นแน่นอน ไม่ต้องสืบเลย นี่คือหนึ่งใน Abyss ที่ยากที่สุด 3 อันดับ top 3ดังนั้นชั้นนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามันยากเกินไปหรือว่ามันตึงเกินไปเราแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบลงไปหาของหรือหาตัวละครที่มันแบบว่าเป๊ะๆมาก่อนแล้วค่อยกลับมาลงใหม่ดีกว่า ซึ่งนี่คือทีมของเราทีมของเราจะมีเป็นอะไรบ้าง ก็คือมีเป็นฟานไฟเป็นตัว damage ซึ่งเราแนะนำว่าอาจจะใช้เป็นแลนดี้หรือตัวละครอื่นได้เก่งกว่า แต่ว่าเราใช้ฟานไฟเพราะว่ามาขนาดนี้แล้วฟานไฟก็คือฟานไฟนะแล้วก็ตัวต่อมาคือเฮลิเบียไฟ ซึ่งเป็นตัวละครที่เราแนะนำว่านี่คือตัวละครที่น่าจะเป็นตัวละครที่ดีที่สุดละนะก็ในการลงโหมดพวกแบบนี้นะก็มีไว้ดีมากๆนะแล้วก็ของรักก็เป็นอะไรก็ได้แล้วใช้เพอะนะแล้วก็จะมีเป็น ของเราใช้เป็นอาราไฟซึ่งไม่บังคับว่าต้องเป็นอาราไฟ ที่จริงตัวละครที่ดีกว่าอาราไฟคือเซดิสตัวนี้ดีกว่า แต่ว่าเราไม่ใช้เพราะว่ามันเป็นตัวละคร limited แล้วเราคิดว่าอาราไฟน่าจะ smooth กว่าตรงที่มันมี stun รัวกว่าแล้วก็มี buff ดาบให้ด้วยก็ใส่ artifact เป็น stun นะแล้วก็แท้งของเราเลือกเป็น รีเลสไฟซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นรีเลสไฟก็ได้เอาจริงๆเราคิดว่ามันคือตัวละครอะไรก็ได้ แต่เงื่อนไขของตัวละครหน้าสุด คือตัวละครที่ต้องมีเลือดเยอะมากพอที่ไม่โดนอะไรบ้งหัวเราตาย อาจจะใช้เป็นลาวี่ไฟได้ แต่เราชอบรีเลสไฟตรงที่มันดึงตีได้ก็ดีกว่า หรือจะเป็นพวกตัวละครแบบ ตัวถึกๆอ่ะพวกลาวี่พวกเบลมืด แต่ถ้าเกิดจะบิวอะไรงั้นต้องเลือด23,000อะไรอย่างนั้นเลย บางคนก็มีเป็นคารุจามืดเมื่อก่อนก็มีเหมือนกัน แต่คืออะไรก็ได้ที่มันถึกมากๆเพราะว่าเราต้องแทงบอสที่มันทุบในรอบแรกก็ได้ บอสมันจะมี ulti แบบเป็นวีตุ้มได้ สามารถใช้ดูเอลได้ สามารถใช้เป็นเมดโคเอได้ แต่ว่าเมดโคเอนี่ก็คือยืนข้างๆนะ ให้คนอื่นไปยืนแทนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปชุบทีหลังเอา เพราะว่าเนี่ยมันเจาะเกาะร้อยแล้วมันก็ตีคนหน้าสุดไม่สนใจเอฟเฟกต์ตายนะ คือมันแรงมากๆ ดังนั้น ถ้าจะใช้ตัวคนยืนหน้าต้องเป็นตัวคนที่เลือดเยอะประมาณหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นแทงก็ใส่ artifact ลด damage หรือว่าอย่าใส่ออเรสอะไรพวกนั้นให้มันถึกๆไป ของเรามีเป็น healer เป็นฟานไฟ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีฟานไฟก็ใช้เป็นแลนดี้ ใช้เป็นตัวคอนธาตุไม้แบบเบลไม้ใช้ได้หมดเลย แต่ว่าเบลไม้ก็อาจจะตีไม่แรงมากแต่ก็มีเป็น healer อยู่ แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องใส่เป็น Bloodstone ถ้าไม่มี Bloodstone คนหน้าสุดต้องเป็น healer นะ ก็คือเป็นใส่ทำเมรีเลือด23,000ก็ได้นะ speed ไม่ต้องมีก็ได้ แต่ว่าต้องเป็น healer นะ เพราะว่าหลักๆก็ทำเมรีมาแค่ skill หนึ่งอยู่แล้ว ใส่เป็นเซเลตินใส่เป็นอะไรพวกนั้นเอาไป โอเค เราทำไมก่อน อันดับแรกเรา skill 2เพื่อ buff ดาบ buff ดาบก่อนนะ แล้วก็ stun ได้หนึ่ง
You may try to defy
ตัว ในการเล่น phase แรกเนี่ยบอกเลยว่าบอส105ยากทุก phase และยิ่ง phase 5 phase ตอนบอส fail เนี่ยต้องกลับมาลงใหม่ตั้งแต่แรก ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรจะปวดหัว แต่การสู้กับ phase แรกเนี่ยเอาแบบอธิบายสั้นๆเลยคือ ให้เราตีบอสตอนที่บอสติด stun หรือหลับ พอเราตีบอสปุ๊บบอสจะโดน damage แรงมาก ถ้าเกิดบอสไม่ stun ไม่หลับจะ damage ไม่เข้าเลย แล้วก็เรา debuff บอสไม่ได้นะ บอสไม่สามารถ debuff อะไรได้เลย ดังนั้นต้อง stun กับหลับเท่านั้นนะเรา stun กับหลับนะ
A nightmare.
ถ้า stun หรือหลับได้ให้เอาตัว
Especially for you.
damage ตีบอส แต่อย่าเอาพวกตัว debuff เนี่ยไปตีเนี่ยเราหลับได้ละ เราไม่ต้องกด skill 3เรากด skill 1ตีลูกน้อง นะแล้วเราก็เอา
Now.
ลิเลียสกด skill 3เราคิดว่าบอลน่าจะปลุกบอสแต่ว่าไม่เป็นไรนะ ที่จริง skill 1น่าจะแรงกว่านะ แต่ไม่เป็นไรนะ โอเค เราไม่ต้องกด skill อะไร ถ้าเกิดว่าบอสไม่มีเป็น debuff อะบอสไม่ติดหลับหรือติด stun ไม่ต้องตีบอสเพราะมันตีไม่เข้านะ มันก็ตีเข้าแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่แรงมาก มันก็เข้านิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่า stun หลับได้มันจะแรงมาก โอเค เรา
Oh my, how cute.
skill 2 control ลูกน้องนะ เพราะยังไงเราก็ ดูโอดึงฟานไม่ได้
I want to torment you.
อยู่แล้วเพราะ skill 1มันห้ามดูโอเราคือ3
Should I turn them to ash?
stun
Bye-bye.
Stun ติดตีบอส เลย
I'll show you who's in charge.
พอมันติด debuff stun หรือหลับอะเวลาตีบอสบอสจะดัน turn ด้วยนะดันตรงนี้ก็คือปวดหัวเวยมาก แต่ถ้าเกิดเรายัง control ลูกน้องได้ลูกน้องไม่ตีเราแล้วเราก็ตีบอสเรื่อยๆก็โอเคอยู่
Immature.
แต่หลักๆคือการสู้บอสตอนเนี้ย คือเราต้อง debuff control เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราติดหลับหรือติด
Shall we give this a go?
stun เนี่ยปล่อยไปได้เลยเราก็ไม่ต้อง ตีบอส
Let's fight together.
นะที่จริงน่าจะตีตัวกอแตกไปมันจะตายไปนะ
Oh my, how cute.
โอเคบอสหลับอยู่แต่ว่าเราคิดว่าเรากด skill 1ดีกว่า เพราะยังไงไม่ดูโออยู่แล้วตีดีไป เดี๋ยวขอลองก่อนเราจะไม่ได้ว่าถ้าเกิดบอสมันหลับเราตีมันจะปลุกไหม
This way.
โอเคไม่ปลุกโอเคปลุกสรุปมันปลุกโอเคก็คืองั้นดึงตีก็ไม่น่าคุมแล้วโอเคเรา skill 1ไป skill สั่งไว้ตีตอนที่บอสมันหลับหรือ stun แล้วแบบโป้งเดียวแรงๆไปนะ
Shall we begin?
โอเค skill 2 buff ดาบ
Rest in peace. Bring it on.
stun ติด Abyssal Cloud โชคดีนะแล้วก็ตีนี่ไป
Help.
น่าจะดึงบอสมาตีไม่เป็นไร
You may try to defy me.
skill 2ไหม ไม่ไอเนี่ยตายแล้วเราตีเนี่ย โอเคไม่ตีบอสเลย stun ฟรีเราคำนวณ speed พลาดแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะตีบอสไป
Try me.
ตอนนี้มี stun อยู่ปะโอ้ฟานก็ stun แฮะ <laughs> ว้าวตัว stun เยอะแท้ ว้าวฟานนี่เหมาะกับโหมดนี้มากๆเลยเพราะมัน stun บอสด้วยเดี๋ยวจะเชื่อ
Shall we give this a go?
โอเคเรา stun บอสแล้วไม่ต้องกด skill 3เราตีลูกน้องเพราะว่าอาราไฟเราไม่แรง ตัวแรงตอนนี้เรามีแค่2ตัวนี้นะแต่เรา
Immature.
skill 2เพื่อ control ลูกน้องเพราะลูกน้องมันน่ารำคาญไปแล้ว
Weep and wail.
โอเคบอสเสียนั้นไปแล้ว
Bring it on.
เราก็ stun อีกรอบ
Burn! Bye-bye.
stun แล้วเราก็ ตีบอส
I'll show you who's in charge. This way.
Oh my, how cute.
เราว่าฟานเราน่าจะแซงบอสได้ไหม เราว่าฟานเราไม่แซงบอสเพราะฟานเราช้าเราตีบอสไปเลย มันแซงไม่ได้ โอเค skill 3
You may try to defy me.
คือทุกครั้งที่บอสกด skill 3จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะ
Side of terror.
รู้สึกว่ามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะแรงตามนี่เป็นตามไอ้ passive แบบนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่า
Shall we begin? Let's fight together. I'll start. You're not bad at all.
พยายามอย่าให้โดนบ่อยเนี่ย skill เนี้ย
For a rookie.
ก็ต้อง control บอสไปเรื่อยๆแต่บางทีมันหลับมันก็ control ไม่ได้แหละ ก็ต้องโดนอยู่ดีแต่คิดว่าถ้าเราแทงไหวก็ไม่เป็นไรเนี่ยอันนี้เราแทงไหวเพราะว่าเราใส่ artifact ที่เป็น ช่วยในการมันเรียกว่า อะไรนะ
I want to torment you.
ลด damage บอสบอสในตีไม่ค่อยแรงถ้าเป็นปกติไม่ใส่ artifact อะไรอย่างนั้นนะต้องประมาณเลือด20,000กว่าๆโอเค stun ได้ตีไป
Here.
เนี่ยชั้นนี้คือชั้นที่หวังดวงมากหวังดวงทั้งชั้น1 ชั้น 2เลย
Try to defy me.
ทั้งบอสแล้วก็ทั้งรองบอสอะแล้วมันโคตรนานในขนาดแบบว่า stun ตีถึง
It takes a lot of courage to challenge
บอกว่า stun ตีแรง นะมันยังแบบเสียเวลาขนาดนี้ เป็นชั้นที่ปวดหัวเว่ยมาก
Now.
โอเคลูกน้องตายหมดแล้วข่าวร้ายคือเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการตีบอสได้ละเราก็ต้อง
Timely. I told you.
ฟื้นตีบอสไป
Get out of here. This is mine.
Oh my,
โอเคเราหลับบอสไหม
how cute.
ตอนนี้เราไม่ต้องหลับบอสเพราะว่าเรามี skill อันนี้ละ เรากด skill 1
Shall we give this a go?
มันมี stun
You must be hot. What are you gonna do?
ให้ยาไม่ติดสักอย่างเลย
Try me.
I'll hurry over.
โอเคงั้นต้องหลับละ
Nature. It's time to go to sleep.
แต่ก็ต้องเหลือ skill ก่อแตกไว้ตอนก่อนเข้า phase บอสด้วยนะเพราะว่าบอสนี่ยากมาก ต้องเหลือ skill ก่อแตกของเฮเบียไฟก่อนที่จะเจอหน้าบอส
Shall we begin?
ซึ่งมันเป็น skill เดียวกันหลับซึ่งมันค่อนข้างจะเสียวไส้นิด
But I'm still on vacation.
หน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรมาก
An enticing lure
แต่ตอนนี้เราเก็บ soul เยอะๆเลยเพราะ soul มันค่อนข้างดี
will always be reliable.
You may try to defy me.
เพราะทีม ไอ้บอสชั้นเนี้ยมันไม่ต้องเอา healer มาก็ได้เพราะว่า healer เนี่ยมันไม่จำเป็นต่อชั้นนี้แต่ว่า ถ้าเอา healer มาต้องไม่กด skill ไม่โจมตีเวลาเจอบอสอะไอเนี่ยยังไม่เป็นไรยังกด heal ได้ปกติแต่คือว่าตอนที่เจอเป็นคารินมืดอะถ้ากด skill ไม่โจมตีบอสจะเสก buff ที่เป็น buff การสะท้อนมาซึ่งเป็น
Don't worry.
buff ที่โคตรจะปวดหัวมากๆดังนั้นเราแนะนำว่า
Immature.
อย่าเอา healer มาจะดี กว่าบางคนก็ใช้อาราเมตาไอใช้ทามารีนได้แหละแต่เรามองว่าใช้แล้วไม่คุ้ม
Bring it on. Rest in peace.
มันอันตรายไป เพราะทามารีนแทบจะไม่ทำอะไรเลย โอเค stun ไปหนึ่งตัว
Oh my, how cute.
เรากดรับ เราคิดว่าเราน่าจะยังทนไหวอยู่
A nightmare.
หมายถึงเรา น่าจะ
Especially for you.
cooldown ทันพอดีตอนเจอบอส
I'll show you who's in charge. Did you call?
โอ้หลับหลุดๆเลยฮะ
Why are you interrupting my relaxation now?
skill นี้น่าจะยังฆ่า รีเลนเราในฮอรีเลนเราขนาดโดนรอบแรกยังตั้งครึ่งหลอดนะน่าจะยังทนไหวอยู่ โอ้
Immature.
ทนไหวจริงไม่หลอก
Shall we give this a go?
โอเค stun ไว้ก่อน
Should I turn them to ash?
ทนไหวจริงด้วยเราไม่หลอกทุกคนนะทนไหวจริงๆโอเค stun 2อันเลยดีมากๆแล้วก็ skill 1ดึงไอ้นี่มา heal นะ ต้อง soul burn ไหม โอเคตอนนี้ skill เราพร้อมทุกตัวแล้ว มีแค่อาราตัวเดียวที่ไม่พร้อมแต่เราคิดว่าอาราไม่สำคัญมากนะแต่ว่าสำคัญสุดคือเบียร์ไฟแต่ตอนนี้คือเราอยากจะดึง2รอบไหมถ้าเราดึง2รอบจะได้มี ดูดเลือดที่อยู่แต่เราคิดว่าไม่เป็นไรมั้ง อ่ะ skill 1ไป โอเคตายพอดีดีนะไม่ soul burn เนี่ย heal ครึ่งหลอดละ healthy ละ
Shall we begin?
ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำไม่มีอะไรมากเราก็แค่ต้องฆ่าลูกน้องให้หมดก่อนลูกน้องตอนนี้เหมือนกับ Abyss ชั้น100เป๊ะเลยก็คือจะมีเป็น2ตัวจะมีเป็นตัวแรกแต่เนี้ยคนสามารถจะปวดหัวเว่ยมากกว่า100เยอะเลยนะเพราะว่าโคตรน่ารำคาญตัวมีอะไรบ้างสีเหลืองก็คือเมื่อพลังชีวิตตัวเองน้อยกว่า 30% หรือมากกว่าก็คือถ้าเกิดน้อยกว่า30 passive จะหายหมดเลยไม่เหมือนกับไอตัว2ตัวนั้น2ตัวนั้นต้องฆ่าทิ้งเท่านั้นถึงจะหายแต่ว่าตัวเนี้ยถ้ามันเลือดต่ำกว่า30ถือว่าปลอดภัยแล้วแต่ถามว่า 30% คือเท่าไหร่ ไม่บอกไปเดาเอาเองว่ามันคือเท่าไหร่คือ30นะดังนั้นอันนี้อันตรายมากๆแล้วก็เมื่อ มากกว่าได้มากกว่า 30%ใช่ไหมสตูหรือเราทีมเราจะไม่สามารถรับความพร้อมรบเพิ่มเติมได้ นอกจากความพร้อมรบที่ได้จาก speed แปลว่าเราไม่สามารถดัน turn ได้ ถ้ามีทามารีนแปลงร่างดัน turn ดันไม่ขึ้น และไม่สามารถรับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมได้ แปลว่าอะไร extra turn ไม่ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเรา soul burn เทนเบียมืด แปลกเสีย soul ฟรีเลยนะ ไม่ได้ทามารีนกดแปลงร่างไม่มีร่าง2เซอร์เมียชูมือขึ้นฟ้า ไม่มีร่าง2ไม่มี extra turn ไม่มี extra turn ไม่มีดัน turn แล้วก็ damage ที่ได้รับ1รอบจะไม่สามารถโดน one shot ได้ก็คือ 25%ของเลือด แต่ถ้าเกิดว่าตัวละครของทีมเรามีเป็นตัวละครที่ดัน turn และ extra turn ฆ่าตัวนี้ก่อนเลยนะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งตัวที่ 2 เมื่อเลือดมากกว่า 50 สตูจะไม่สามารถใช้ passive ได้ก็คือ seal มันจะ seal passive เลย แล้วก็อันนี้เป็นไม่ใช่เหมือนกับเป็น buff บนหัว ดังนั้นมันน่าจะ seal แบบว่าต่อให้เป็นฮยองมือก็น่าจะโดนเหมือนกันแหละ แล้วก็จะไม่สามารถรับเอฟเฟกต์ลด cooldown reset cooldown และเอฟเฟกต์ที่ทำให้เกิด cooldown ได้ อันนี้คือหลายคนแบบโอ้มันก็ดูไม่มีอะไรป่ะ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย อันนี้คือมีปัญหาเยอะมาก เช่นอะไรบ้าง เช่นอิเซเลียไม้กด skill 2 reset cooldown ฮามารินไม่หาย มีแบบว่าเซอร์เมียกด skill 2 skill 3 reset ulti ไม่หาย มีแบบว่าอามิกิ skill passive ลั่นไม่หายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ seal passive แปลว่าอะไร คนหน้าสุดถ้าเกิดว่าเป็นวิวมืด เป็น BBK เป็นทีซูริน ถ้าเกิดว่าบอสตีก็ตายได้เลยนะ เพราะว่ามันฮารุ passive แล้วก็เหมือนกันก็คือ damage ฮารุก็คือห้าสุดง่ายๆก็คือสีม่วงก็จะเป็นเรื่องของ passive cooldown แล้วก็ reset ulti อะไรเงี้ยดังนั้นเราคิดว่าสีม่วงควรฆ่าก่อนเพราะ passive ตัวละครเกมนี้ครึ่งหนึ่ง passive หมดเลยดังนั้น ตอนนี้ปัญหาก็คืออาจจะมี 2 ตัวที่มี passive ก็คือรีเลไฟมีเป็นบาเรีย ตอนนั้นไม่ skill ไม่โจมตีแต่ว่าสตูไม่มี skill ไม่โจมตีสัก skill ปลอดภัยหายห่วงส่วนก็มีฟานที่ไม่สามารถดูโอได้ไม่มีโฟกัสไม่มีหลบหลีกนะดังนั้นอันนี้อันตรายมากเกิดบอสซัดฟานมาก็ตัวแตกดังนั้น ฆ่าสีม่วงก่อนนะปลอดภัยกว่า แต่จริงๆถ้าเกิดเราจะแนะนำนะแนะนำว่าให้ดูว่าตัวไหนก่อแตกตัวไหนก่อแตกฆ่าตัวนั้นก่อนอ่ะดูไงว่าก่อแตกก็คือให้เราดูที่เป็น เบียร์ไฟว่า skill ตัวไหนแต่เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันมีอะไรอื่นไหมจำได้ว่าอันนี้มันปวดหัวเว้ยสีเหลืองก็คือเป็นลบ buff ลบ buff ลบล้าง buff แล้วก็ลบล้าง debuff โอเคตัวนี้คือล้าง debuff ดังนั้นเราต้อง control ตัวสีเหลืองและฆ่าสีม่วงก่อนเราตี skill 1ใส่สีเหลืองเพราะว่ามันจะมีโอกาส stun จาก Abyssal Cloud ไม่ เป็นไรเรา
Never try to defy.
skill 3 เราก่อแตก
Let us meet again on the other side of terror.
สีม่วงแล้วหลับสีเหลือง
It takes a lot of courage to challenge me.
Perfect นี่คือดีมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า5สีม่วงยังเลือดเกิน 30 Extra Turn ไม่มีผล สีเหลืองหรือสีม่วงนะ ช่างมันเถอะแต่ให้รู้ว่ากดไม่ได้ ไม่สามารถกด soul burn ได้ ดังนั้นเรากด skill 1ธรรมดา ไม่ต้องกด soul burn แล้วก็ passive ฟานหายหมดเลยดังนั้นมันจะไม่ดึงฟาน แต่ถ้าดึงฟานก็ดี
This way. Leave it to me.
ไม่เป็นไร โอเค stun ได้ต่อ โอเค BBK ตีมาร้อง โอ้ย โอ้ย แต่ไม่เป็นไร พอได้อยู่นะ โอเค แล้วก็ตี ที่ต่อ
I told you.
แล้วตอนนี้เราก็ทำการ control บอสไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าสีเหลืองมันหยุดการดัน turn ใช่ไหมแปลว่า skill 2ของอาราเมนตาที่บอกว่ากดแล้วดัน turn ตัวเอง 30%ต่อการห้าม heal หายไม่มีตรงนี้นะ แต่เราต้องกดอยู่ดีเพราะว่าบอสมี buff ดาบ เรายังไม่อยากสู้บอสที่มี buff ดาบ มันปวดหัว เรา
Let's show them what we've got.
control ไปเราลบ buff ดาบออก แล้วเราก็
Oh my, how sweet.
skill 2 ผลัก เดี๋ยวก่อนไหนบอกว่ามันไม่ดัน turn ตัวเองไง
And wail.
Shall we give this a go?
มันบอกว่าไม่สามารถรับการเพิ่มความพร้อมลบจาก นอกจาก speed ได้ แต่เมื่อกี้อาราไฟมันดัน turn มา เอ้า สมายเกต เกมมีช่องโหว่ <laughs> เกมมีช่องโหว่นี่ bug ชัดๆ ให้ยาสมายเกตทำอย่างนี้ได้ยังไงไหนบอกว่าดัน turn ไม่ได้ แต่ว่าอาราเมนตาดัน turn ต่อหน้าเราเลย นี่มันช่องโหว่สมายเกต please fix
All right. Try me.
เดี๋ยวเรา skill 3คิดว่าน่าจะแรงกว่า skill 1แล้วสุ่มตีดึงสักคนมา skill 3น่าจะแรงกว่าอ่ะ กดไป
Can you handle this?
เพราะพวกนี้มันไม่ค่อยมี debuff อยู่ละ
Watch!
ชั้นนี้เป็น pure damage กับ pure ถึกเลยนะเอา skill 3ดีกว่าโอเคตอนนี้เราคิดว่าไอเนี่ยน่าจะ passive น่าจะใกล้หายแล้วแต่ยังไม่หายนะไอเนี่ยเกินแน่นอนแต่เนี่ยน่าจะใกล้หายแล้วเราคิดว่าน่าจะเป็น3หลอดก็คืออีกหลอดหนึ่งมั้งแต่ก็ตีมันไปก่อนอ่ะให้สีม่วงมาตายก่อนแต่ก็คือก็ต้อง
Immature.
control สีเหลืองด้วยเพราะว่าสีเหลืองมันน่ารำคาญเรา soul burn เลยเพราะว่ามันได้ไม่สน resist เราไม่อยากให้สีเหลืองได้เล่นเพราะสีเหลืองมันล้าง debuff แล้วมันจะล้างก็แตกแล้วมันโคตรน่ารำคาญนะงั้นเรา soul burn ไปเลย ให้พวกนี้ไม่ได้เล่นโอเคเนี่ยต่ำกว่า 30% เรียบร้อยแล้วแล้วก็
Show you who's in charge.
เราไม่ได้ stun เหรอเมื่อกี้ 80% stun soul burn ไม่ติดเพราะมันคือ 20% เข้าใจละแต่ตอนนี้พวกคนไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มต่ำกว่า 30 แล้วเราปล่อยมันได้แต่จริงๆให้เราแนะนำว่าฆ่าได้ฆ่าไปเลยนะแต่ว่าเราคิดว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยว skill เราตีหมู่จากฟานมันน่าจะตายไปเองเราโฟกัสสีเหลืองก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้สีเหลืองคืออะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ไม่ได้ลงนานละสีเหลืองคือไม่สามารถดัน turn ได้แล้วก็ไม่สามารถ extra turn ได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยาก soul burn เรียกไฟรัวๆเนี่ยกดไม่ได้เพราะว่ายังมีไอ้นี่อยู่เราก็รีบซัดอันนี้ก่อนนะ ชั้นนี้มันยากเพราะว่าโอเคเนี่ยน่าจะได้หมดแล้วตอนนี้เราลูกน้องน่าจะเหมือนตายแล้วเราสามารถตีบอสได้เลยแต่ปัญหาคือบอสตัวนี้มี phase ที่ยากด้วยก็คือบอสทุกครั้งที่บอส ulti จะลบ soul 20แต่ปัญหาจริงๆคือมันจะมีเป็นเขาดาวและนี่โคตรน่ากลัวน่ากลัวมากๆคือบอสจะไม่โดนพิษใช้เทคนิคละไก่ไม่ได้แล้วก็ทุกครั้งที่จบ turn ที่5บอสตีแรงขึ้น 100% 2 เท่าและเมื่อจบ turn ที่11บอสแรงขึ้น 1,000% และเพิ่ม speed 100% แปลว่า5 1,000% เมื่อไหร่เอ็งไม่ต้องรู้อยู่แล้วตายแล้วมันจะขึ้นกลางหน้าจอว่า เอ็งจะตายแล้วรู้ไหมว่าบอสมันผ่านมากี่ turn แล้วเอ็งทำอะไรอยู่ทำไมบอสยังไม่ตายสักทีโอ้ยอะไรอย่างนั้นนะก็คือน่ารำคาญมากๆแต่ก็คือเป็นชั้นที่ยากเราต้องจัดการปัญหานี้ให้ได้แล้วก็เราบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่า
It's time to go to sleep.
เราคิดว่าทีมนี้น่าจะดีพอเพราะว่าฟานไฟมันแรงนะ ฟานไฟมันแรงมากดังนั้นน่าจะไม่มีเรื่องใหญ่อะไรแค่เราเกาะแตกแล้วก็ตีบอสเรื่อยๆได้ก็โอเคแล้วเนี่ยบอสเกาะแตกแล้วก็ตี skill 1ตีบอสโป้งแล้วก็ดูโอปั้งแล้วเราก็รอไอ้2ตัวนี้ตายเพราะว่ามันจะโดนฟันไฟยิงตายแล้วโอเคโดน burn ตายไปหนึ่งตัวเรา
How cute.
slow บอสบอสจะได้ไม่ต้องได้เล่นนะเพราะบอส slow ได้ บอสจะได้ยิ่งบอสเข้า turn น้อยก็ยิ่งดีและบอสไม่สามารถผลักได้นะผลักบอสไม่ได้ยาวเดดิก้ามานะโอเคเรา
I want to torment you.
buff ดาบก่อนนะจะได้แรงๆคนในที่จะ happy แล้วก็ติดห้าม heal ด้วยเราจำได้มี skill heal มั้ง แต่เราจะไม่ได้ว่ามัน heal คนเพื่อนหรือ heal ตัวเองด้วยฟื้นฟูพลังชีวิตของผู้ใช้ตาม damage ทำได้โอเคมี heal แต่ว่าถ้ามีอาราเมตาก็ง่ายขึ้นเยอะตอนนี้เราสามารถเลือกได้2อย่างเราสามารถกด soul burn ตีไม่อั้นหรือกดอาร์กี้ก็ได้เราคิดว่ากดอาร์กี้แรงกว่า เราเคี่ยวกดอากี้แรงกว่าแต่อากี้มันมีผลต่อเรื่องสูงสุดอะ เราว่าดึงตีน่าจะแรงกว่านะ เราดึงตีเดือ
This way. Don't worry.
ให้มันดึงฟานมาได้ก็ถือว่าเป็นกำไรละ ดึงฟานมาดึงฟานมา
Show you who's in charge.
โอ้ดึงรูโอ้โหบอสจะตายแล้วโอ้บอสจะตายแล้วไอ้ยา skill 3พิชาก
You've made it.
วง
But no further.
<laughs> ดึงฟานได้รอบหนึ่งนี่บอสน่าอยู่เลย skill 3แรงๆ
Alive. I've got
ตอนนี้บอสก็แต่อยู่เป็นช่วงทำ damage
my
ช่วง phase DPS นะมันไม่มีเรียกลูกน้องนะมันมีแค่ตุ้มเรียกคันเร็วแล้วจบเลยตายแล้วตายเลยแต่คือชั้นนี้มันก็ยากตรงที่ลูกน้องมันน่ารำคาญอะถ้าเกิดว่ามัน
You will try to define a nightmare.
run debuff รัวๆแล้วแบบว่ามีดัน turn เพื่อนด้วยแล้วก็เราดัน
Especially for you.
turn สู้มันไม่ได้มันก็จะอันนั้นแหละแต่ว่าโชคดีที่เราเกลียร์แกเพราะว่าเราของมันดีเลยแล้วเราเล่นทันช่วง7ปีมันก็เลยของดีมากมันก็เลยพอรอดอยู่
All become ash.
โอเคตอนนี้บอสตายแล้วเห็นไหม
It takes a lot of courage to challenge me.
เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้น่ากลัวมากแล้วถ้าเกิดมันขึ้นว่า 1,000% นี่คือแบบขนลุกกันหมดเลยแบบว่าโอ้บอสมันจะฆ่าเราแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะแต่เราไม่ต้องห่วงว่าตอนนี้เรา DPS เกินเพราะว่าฟานไฟมันเก่งตัวละครมันดีนั้นก็รอดไปได้ต้องขอบคุณฟานไฟที่ทำให้ Abyss ชั้น105ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปขอบคุณตัวละครโกงๆอย่างฟานไฟด้วย เรียบร้อย105จบก่อน phase ulti ด้วย safe มากๆนะโอ้โหสมเป็นล้านโอเคแปลว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ